ตอนนี้แม่น้อยเลี้ยงตั๊กแตน
จ้า
ตั๊กแตนนี่เป็นตั๊กแตนสายพันธุ์ใดครับ
ปาทังก้าโมจีนค่ะ
ปาทังก้าโมจีนที่เขาเจ้าเลี้ยงกันตั้งแต่สมัยตะกี้เนี่ย
แม่นค่ะ เริ่มที่เขาเจ้าเลี้ยงกันได้หลายปี 2 ปีที่ผ่านมานี่ล่ะจ้ะ
วัง2 ปีที่มันบูมบูมดังๆนะติ
แม่นจ้ะ
ณปัจจุบันในยุคนี้นะครับ ปีนี้นี่ยังไปได้บ่ตั๊กแตนเป็นจังได
ก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ
ครับ
ขายได้เรื่อยๆพอมีค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัวเนี่ย
ตอนนี้เขามีฐานลูกค้าจากไสทางใดครับ
ก็อยู่ในตลาดกาฬสินธุ์นี่แหละจ้ะ
เลี้ยงแล้วเอาไปขายอยู่ตลาดกาฬสินธุ์นี่
จ้ะ
ได้ขายซุมื้อบ่ครับ
ค่ะได้ขายทุกมื้อเพราะว่าของเฮามันมีแม่ค้าที่ไปขายของกรุงเทพ
ครับ
เขาเจ้าก็รับไปขายกรุงเทพอาทิตย์ศุกร์เสาร์จันทร์พุธนี่คือลูกค้าที่ประจำเฮา
ครับ
ที่นี่เดี๋ยวนี้คนเขาเจ้าเซาเลี้ยงหลายก็มีคนแวะมาซื้ออยู่ฟาร์ม
ครับ
ผู้ใดเขาเจ้าซื้อไปกินเขาเจ้าก็ซื้อแวะมาซื้ออยู่ฟาร์มก็ได้ขายเรื่อยๆ
เขาหาหม่องซื้อว่าไรล่ะ เขาฮู้ว่าเขาขาย
เอาแม่นค่ะ เพราะว่ามันอยู่ติดทางเขาเจ้าผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็แวะมาซื้อ
ตั๊กแตนสดนี่กิโลจักบาท
ถ้าเฮาขายปลีกก็350 เด็ดปีกแช่ฟรีซให้เด็ดปีกให้ก็400อันผู้ใดอยากได้ก็ส่งให้โลละคันได้ส่งทางเฮาก็ฟรีซเฮาก็ส่งให้เขาเจ้า
ครับ
เพราะว่าซุมื้อนี้มันมีรถของเย็นส่งเฮาก็ส่งเย็นให้
ครับ สะดวกสบายแล้วมันต่อ
แม่นจ้ะเฮาก็ส่งได้เบิดผู้ใดอยากกินอยากนั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
แม่น้อยเลี้ยงตั๊กแตนจ้า
แม่น้อยตอนนี้เขาอยู่ไสนี่ครับ
บ้านโตนหมู่16ตำบลหลุบค่ะ
ตำบลหลุบอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
ในฟาร์มเขานี่เลี้ยงหลายปานใดครับจากโรงเรือนอยู่นี่
22โรงเรือนค่ะ
22โรงเรือน
ค่ะ
โอ้โหก็ใหญ่เติบเดียวครับเนาะเขากินอีหยังครับเอาผมถามคำถาม basic ก่อนเลย เขากินอีหยังพี่
กินหญ้า หลักๆคือหญ้า
ครับหญ้า
หญ้าแต่ของเฮาฟาร์มเฮานี่ก็สิมีอาหารเสริมให้
มีอาหารเสริมเป็นอาหารหมูอาหารไก่ที่อาหารหยัง
จ้า อาหารไก่ก็ได้หัวอาหารไก่น้อย
ครับ ครับ
บางคนเขาเจ้าก็เอาถั่วเหลืองบดห้ำอ่อนอิหยังแล้วแต่สะดวกของคนเลี้ยง
เลี้ยงโดนบันไดครับพี่จังจะได้จับขายตั๊กแตน
35ถึง45 วัน แล้วแต่อากาศ อันนี้บ่แน่นอน แล้วก็ถ้าหน้าหนาวนี่ก็ไปอีกถ้าหน้าหนาวนี่ใหญ่ซ่ากินอาหารหน่อยก็สิ40 50มื้อหรือ2เดือนก็ว่าไป
ครับ
กว่าสิฟักได้หน้าหนาวนั่นปกติหน้านี่10มื้อฟักออกโตพอฟักออกตัวแล้ว นับเลยมื้อมันออกตัวนั่นฮอดมื้อขายนั่นคือ35มื้อ
35มื้อได้จับขาย
แม่นถ้ารวมฟักก็45มื้อถ้ารวมมื้อเฮาเอาไข่ลงรังฟัก10มื้อเลี้ยงอีก35มื้อได้ขาย
เฮาเลี้ยงอยู่นี่มาโดนแล้วป่ะพี่
เข้าปีที่3แล้วจ้ะ
เข้าปีที่3ก็ตั้งแต่ยุคใหม่ๆเขาพุ่นน่ะ
ใช่ตั้งแต่ไข่โลละหมื่น
เต้าพี่ก็ยังอยู่ฮอดปัจจุบันเพื่อนเขาหนีไปเลี้ยงแนวอื่นมาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไข่นี่โลละจักบาทแล้วพี่
ตอนนี้ไข่วะบางฟาร์มเขาเจ้าก็ขาย 1,500 1,100 โลละนะ
โลละ
แต่ฟาร์มของเฮาขายโลละ 2,000
โลละ 2,000 อยู่ จากตะกี้โลละหมื่น
ใช่ค่ะ
เหลือโลละ 2,000
จ้า
บ้านนี้หลายคนนะพี่เนาะ เขาก็ว่าได้ว่าเลี้ยงตั๊กแตนน่ะหาแนวกินให้มันบ่ทัน
แม่น
มันกินหลายกว่างัวพุ่นล่ะ
ใช่ หญ้านี่กินหลายกว่างัวนี่ ซื้อมามื้อละรถนั่น
ซื้อหญ้ามา
แม่นค่ะ
โอ้ จังได๋จะหาทันทีนี้
ซื้อค่ะ
ซื้อเอา
เขาเจ้ามีปลูกขาย
โอ้ ก็ขายแพงไหมพี่
เดี๋ยวนี้บ่แพง เพราะว่าหน้าฝนหญ้ามันขึ้นเร็ว บ่แพงไงนี่
เขาก็มีหม่องปลูกหญ้าขายอยู่แล้ว
แม่นค่ะ บ้านเฮานี่มีหม่องปลูกหญ้าขายเป็นร้อยๆ ไร่
โอ้ ก็สะดวกแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
หม่องเขาสะดวกก็คือเขามีหม่องเฮ็ดหญ้าขาย
หม่องขายหญ้าค่ะ หม่องซื้อหญ้า โอ้ เฮาบ่มีหม่องปลูกหญ้าเฮาซื้อ
ครับ ตะกี้ก่อนที่มาปลูกเลี้ยงตั๊กแตนพี่เฮ็ดอิหยังมาก่อน
ปลูกผักกะแยง ปลูกผักกะแยงนี่เฮาเฒ่าแล้วเนาะ
ครับ
60 กว่าขึ้นหมด เทิงพ่อ เทิงแม่ เทิงพ่อใหญ่
ครับ
มันก็เลยเมื่อยตากแดดร้อน ลูกชายก็เลยว่านี่เขาเจ้าเลี้ยงตั๊กแตนได้ ก็เลยเอามาเลี้ยงก็เลยต่อยอดนี่จ้ะ
ก็เลยได้ ต่อยอด
จาก 4 ขีด เฮาซื้อมาขีดละ 1,000 เฮาซื้อมา 4 ขีด เฮาก็มาขยายเอา
โอ้ เริ่มจาก 4 ขีด
จ้ะ
มาฮอดปัจจุบัน ตั้งแต่ฮอดปีนั้นฮอดเดี๋ยวนี้ ตั๊กแตนสร้างรายได้เฮาต่อปีได้หลายบ่พี่
ก็ไคอยู่เด้ ได้หลายอยู่
ถ้าเป็นเดือน ในเดือนละจักโลออกไปนี่
คันเดือน คันเป็นเดือนนี่ ต่อเดือนก็ 4-5 หมื่นนี่แหละจ้ะ
4-5 หมื่น
จ้ะ
ก็รายได้ก็ถือว่าดีเนาะ
จ้ะ
บาดนี้พี่อีกคำถามหนึ่งตะกี้เนาะ คำถามมันยอดฮิตเลยเด้พี่ เลี้ยงตั๊กแตนนี่เขาเจ้าย้านมันออกไปสู่ไฮ่สู่นาคนชาวบ้านเป็นจังได๋
บ่ต้องย้าน มันออกไปวิดคอกนี่เจ้าถ่ายเอาแม่นกน่ะ
ถ้าจอบกินอยู่นี่ล่ะติ
แม่นค่ะ
แต่เฮาจะป้องกันบ่ทันล่ะเนาะ
แม่น
ไข่เนี่ยเฮาก็เอาของเจ้าของนี่ล่ะ
ใช่
เก็บก่อนแล้วก็ค่อยนั่นไป
พอแต่เพิ่นติดปีกจับคู่แล้ว เฮาก็ต้องรองไข่ไว้ เอาทรายเข้า
ครับ
เก็บไข่ เฮาก็เก็บไข่ไว้ ชุดนี้เฮาเก็บไข่ไว้ ฟาร์มเฮาสิเอาไข่คอกละชุด คือบ่รองไข่หลาย เวลาเฮาขายไข่ก็เต็มท้องไข่อยู่ตั๊กแตนมันก็มีไข่เต็มท้องไป
ครับ มันก็เป็นตากิน
ลูกค้าก็แซ่บก็ติดใจเข้ามา ที่เฮาอยู่ได้เพราะเฮาบ่ได้รองไข่เบิด
คือสมัยตะกี้นี่ คนเนี่ยไข่มันโลละหมื่น คนก็เลยอยากขายไข่หลาย
แม่น
รีดไข่ออกจากตัวมันไปหมด ยามคนซื้อไปกินต่อมันก็ได้กินแต่เปลือกมัน บ่ได้หย่ำถืกไข่แม่นบ่
แม่น
มันก็เลยบ่แซ่บ
ของเฮานี่บ่ได้โฆษณา ปากต่อปาก
ครับ
เขาเจ้าก็มา เฮาก็เลยอยู่ได้ เฮาก็เลยได้ขยายออก
ถ้าท่านผู้ชม FC ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับ อยากกินตั๊กแตนทอดนี่ ให้พี่ส่งให้กินนี่ สามารถติดต่อช่องทางใดครับพี่
โทรมา เบอร์โทร
ครับ
065 094 9144 แม่น้อย ฟาร์มตั๊กแตนสด
หรือว่าอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มนี่ ฟาร์มเฮาอยู่ไสครับ
อยู่บ้านโตน หมู่ 16 ตำบลหลุบ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์
นี่แหละครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งหม่องเลี้ยงตั๊กแตนที่ยังคงอยู่ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ
ใช่